สุขสันต์วันแม่ค่ะ ทุกคนวันนี้น้องจันเจ้าจะมาอวยพรให้ทุกคนนะคะ สุขสันต์ให้คุณแม่ทุกคนนะคะ สุขสันต์วันแม่นี้ขอให้คุณแม่ทุกคนหายจากโรคภัยและ และขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยจากโรคโควิด แล้วก็ขอให้โรคโควิดนี้ออกไปจากโลกนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
แล้วมีอะไรให้แม่ข้างในในจดหมายไหนขอดูดิ มีอะไรบ้างคะรีอันไหนบอกมา อ่านว่าอะไรนะ
อ่านว่าหนูรักแม่นะคะ แล้วก็ I love mom
อืม
และอันนี้คือภาษาหัวใจ
แปลว่า
อ่านว่าหนูรักแม่แล้วก็ I love mom
โอ้โห และอะไรที่มันมันติดไว้มันมันมันอะเป็นหัวใจเหรอที่ติดไว้ก็ดี
หัวใจ
อ๋อโอ้โหน่ารักมาก
นี่แล้วพอเปิดออกมาอันนี้มันก็จะบาน
อ้าวแม่ไม่ให้แม่หรือยัง
ให้แม่เลย
อืมค่ะ เยี่ยม
บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
อืม